วันนี้มา diy จากสิ่งของที่เหลือใช้นะคะ มาทำเป็นกระปุกใส่ปากกาให้ลูกสาวกันนะคะ เริ่มต้นนะคะที่บ้านเรามีขวดนมนะคะพลาสติกแบบนี้เราก็มาตัดครึ่ง แล้วจานเนี้ยเสียแล้วนะคะ ไม่ใช้แล้วแม่ก็เลยมาดัดแปลง ตัดขวดนมแล้วก็ปิดด้วยสกอตเทปนะคะกันคมนะคะ หลังจากนั้นนะเราก็จะไปหาเสื้อเก่าๆของลูกสาวนะคะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ เอาเสื้อเก่าเหล่านี้แหละมาตัดนะคะ ให้เท่ากับทรงของขวดน้ำที่เราตัดไปแล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตัดกระดุมออกด้วยมาใช้ประโยชน์เหมือนกัน หลังจากนั้นนะคะ จานรองตัวเนี้ยเราก็เอามาวาดนะคะ กับผ้าแล้วก็ปิดด้วยกาวร้อนนะคะ ทุกส่วนเลย เพื่อที่จะให้ออกมาสวยงามเป็นทรงเป็นเซตเดียวกันนะคะ
Da und so und ist das so. Da ist der Hebe.
Ja, das ist das von gestern.
Da ist Wasserding, Wasserding.
ถึงขั้นตอนนี้นะคะ แม่ก็ทำโบน่ารักน่ารักนะคะ จากเสื้อเก่าๆตัวนั้นแหละค่ะ แล้วก็มาติดกาวร้อนนะคะ ทำได้2ชิ้นก็เอามาประดับตกแต่งค่ะ